ครับ บัดดีสู่ผู้สู่คนครับ มาตามนัดมาตามหมายนั่นล่ะ พ่อใหญ่สีน้ำ ผมก็ดีใจพี่น้องครับ เบิ่งพี่น้องครับ ชมพี่น้องแชร์ให้แน่ สอบถามไป ความจริงครับพี่น้องมาถามผมก็บ่ค่อยมีแนวเว้าปานใดเด้ เพราะแนวนี้มันเป็นแนวครับ เฉพาะกลุ่ม คนเฒ่าคนแก่ ส่วนมากผมเว้าไปครับ จั่งพี่น้องก็สูตรขวัญเสียเคราะห์อิหยังต่างๆ นี่ ถามไปเยอะ เรื่องพวกนี้ก็ได้ แต่ก็ยังบ่ท่อกับมนต์อันของใหญ่ อันที่ว่าไปบางตอนที่แล้วนี่ก็เว้าเรื่องกับผู้ชายใหญ่นี่นั่น แต่มีเสน่ห์ตัวนั้นครับ บ่แม่นใหญ่ซื่อๆ เด้ มีเสน่ห์พร้อมตัวนั้นครับ ผู้สาวก็มัก ผู้สาวก็แพงเด้อตัวนั้นนะ อันนี้ครับ ส่วนของใหญ่ผู้หญิงนี่ก็ เพิ่นก็บอกว่านะ ให้ว่าเฉพาะที่มัน หยังล่ะ บ่ให้ไปว่าใส่ครับ ผัวเขา บ่ให้ไปว่าผู้เขาอีกครับ เรียกว่ามีคู่มีครองอยู่แล้ว อย่าให้ไปเว้า อย่าไปว่าใส่ มันสิแตกแยก บ่ให้ดี บ่ให้ไปว่าครับ เพื่อหวังผลประโยชน์ เห็นเขาร่ำเขารวยแล้วก็ไปว่าใส่ก็บ่ได้ เพิ่นว่ามันบ่เป็นคุณต่อเจ้าของ อีพ่อลาวว่า คันว่าผัวเมียอยู่นำกัน ให้ฮักให้แพงให้หอมกัน หรือว่าก็เป็นหนุ่มเป็นโสดจั่งซี้ เพิ่นว่า นี่ ตัวคาถามันก็บ่มีหยังหลายเด้ครับ เป่าเทื่อหนึ่ง เพิ่นว่า เป่าเทื่อหนึ่งนี่ ให้หวีใหญ่นี่ครับ บ่เป็นรอง เป่าเทื่อสอง เพิ่นว่า ให้หวีท่อดองเต่าฮ้าง เป่าเทื่อสาม บัดนี้ครับ หวีช้างสูสี เป่าเทื่อสี่ บัดนี้ เพิ่นว่า เป่าเทื่อสี่นี่ บัดนี้ก็มันอยากลามกจักหน่อย เป่าเทื่อสี่นี่ครับ หวีเต็มหว่างขา เป่าเทื่อห้า ขาหุบบ่ได้ ให้คิดเบิ่งว่ามันสิใหญ่ส่ำใด ว่าซั่น อีพ่อลาวว่า ตัวนี้ แล้วก็อย่าลืม ยามเฮ็ดก็มีขันธ์ห้านี่ล่ะ ยามเฮาสิท่อง เฮาสิหยัง สิออกจากเฮือนจากซานไปท่องยามใดก็ได้ บ่แม่นว่าสิท่องเฉพาะเวลาสิไปหาเล่นแซ่เล่นสาวเด้ ท่องได้ทุกยาม อันนี้ แต่ว่าจำให้มันได้ เพิ่นว่า ท่องเทื่อที่หนึ่ง ให้หวีกูใหญ่ จะได้เป็นรอง เอาย้ำอีกเทื่อหนึ่ง ว่าเป่าเทื่อสอง ให้หวีท่อดองเต่าฮ้าง เป่าเทื่อที่สาม นี่เพิ่นว่า หวีช้างนี่สูสี เป่าเทื่อที่สี่นี่เป็นจั่งใด โอ้ย หวีเต็มหว่างขา เป่าเทื่อที่ห้า หุบขาบ่ได้ อันนี้ก็เป็นตัว คาถา สั้นๆอีกซอหนึ่งอีกซอหนึ่ง นะแต่ว่าจำไว้เด้ออย่าไปเฮ็ดซุ่มสี่ซุ่มห้า อย่าไปเฮ็ดใส่เมียคน อย่าไปเฮ็ดใส่ผู้เขามีคู่มีคีมแล้ว เฮ็ดใส่ผู้เป็นโสด แล้วก็เฮ็ดใส่ผู้ใดเขาที่ ความจริงแล้วคันผู้บ่มักนะวันต่อไปว่าง่ายไป เฮ็ดให้เขาเจ้ามักเพิ่นว่าอันนี้เด้อ แต่ว่ามันก็ที่จริงแล้วข้อห้ามมันมีบ่พญานาม มันก็มีอยู่นั่นล่ะครับหลายอยู่ข้อห้ามมันก็ได้แต่ว่าผมเบิ่งแล้วมันก็บ่เป็นพิษเป็นภัยอีหยัง ตองอยู่ตั้งนานนี่เลยครับ2 เดือน3 เดือนบ่ได้เอามาเว้า นะบ่แม่นว่าสิมาเว้าหรอกแต่คือเบิ่งซะก่อนค้นคว้าดีๆซะก่อนว่าอีพ่อเราสั่งไว้จังไดแน่ อันนี้เนี่ยมันผิดคู่ผิดค่ายบ่เฮ็ดผมก็บ่เอามาว่าบ่เอามาเว้า นะครับอันสองอันนี้มันก็ซอเดียวกันนะครับ มนต์ของใหญ่ผู้หญิงผู้ชายนะแต่ว่ามันคนละซออีกซอหนึ่งอันนี้ ท่องง่ายจำง่ายเด้อ เบิ่งรายละเอียดต่างๆหาหนังสือคันยังสนใจอยู่ก็เบิ่งไปในหนังสือหั่นน่ะมูลมังดังเดิมพญานาคมันล่ะมันสิมีหลายอย่างอยู่ในหั่นบ่มีแต่เท่านี้เด้ อันนั้น แห่งหลงรังกาหลงรัง สร้างหลงฝูงหมดแม่นเบิดเอาพวกมหาเสน่ห์อันนี้ก็ได้ เอ้ามื้อนี้ก็ว่าให้ฟังเท่านี้ซะก่อน จั่งหาแนวมาคุยอีกมื้อหลัง สวัสดีครับ